ดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็จะไปนาบนเขา ของตา
เกี่ยวแบบเขาหน้า
ตาโนโน่
เดี๋ยวเขาเอาไปเลยว่าไอ้หุ่นน่ะเที่ยวเขาอ่ะ
นี่มีมอไซค์ขึ้นเขามา สุดยอดเลย ขึ้นเขาลงเขา นี่ไปนา ไปนา
เป็นหน้าผู้ร้อย
ฮะ
หน้าผู้ร้อยครับ
เออ
ไปหน้าเจ้าฟ้าบน <laughs>
เขาครับครั้งแรกที่ได้ขึ้นมา ที่ ซำใต้ ไร่เป็นเป็นนาของ พ่อสาวนุชเขา ทำนาบน บนอ่าภูเขา นะฮะ สวยบรรยากาศใช้ได้ครับ หน้าหนาวนี่หมอกเต็ม ตอนนี้ตอนนี้ก็เกือบสิบโมงละ บรรยากาศเป็นไงครับ ขึ้นมาเหนื่อยคือขึ้นทางขึ้นลำบาก ขี่มอเตอร์ไซค์มาครึ่งทางแล้วก็จอด จอดทิ้งไว้ข้างล่างแล้วก็เดิน ก็เนี่ยทางไปนาครับอยู่กลางเขา กลางหุบเขาแล้ว ขึ้นผ่านเขาลูกนึงแล้วก็ลงมาเขานี่อยู่กลางหุบ ไปนาชาวบ้านเขา
ไปก็เริ่มมาเจ้าพุ่นว่า แต่หายอีก็มีหายอ่ะ หายเฟ้อ
นี่ขึ้นเขาลงเขา นี่ไปนา นา
เป็นหน้าผู้ร้อย
ฮะ
หน้าผู้ร้อยครับ
เออ
ไปหน้าเจ้าฟ้าบน <laughs>
<coughs> อันนี้อยู่กลางเขาใช่ไหม
อืม
ในกลางภูเขานะครับ นา โอ้เดินไม่ไหว
นี่นาคำเพชร
เออ วิถีชาวบ้านของชนบทที่ลาว ซำเหนือไอ้ซำใต้ครับ อันนี้นู้นขึ้นไปนู่นนานาพ่อตา สุดยอด แค่เดินขึ้นก็ นี่ละ
เป็นเมื่อกันหน้าอ่อนให้มองเห็นไกล
เหรอ
แกงหมอกข้าวหวานปูนการน้ำหมอก
โอ้สูงเนอะแก้งเนอะ
นั่น แกงอันเป็นยุ่ย น้ำตกจอบยุ่ยยุ่ย
ไกลวะหน้า
ไก
โอ้ เมื่อยแล้วเนี่ย
โอ้ยนี่ให้ยางแต่เฮือนมา
เลย ย่างมาแต่บ้านนู่นน่ะแต่เฮือนเน่ะ
มายางแต่บ้านมา
โอ้ โอ้สุดยอดเลย
น้ำเขาไว้ติดแกงสารนั้นสุดยอดเลยกระแกงอุ่นขอบแกะท้ายตั้งแต่มอนาย
โอ้ โห ลงเขาแล้วครับลงเขาแล้วครับ สุดยอดสุดยอด เอารถจอดไว้นี่แล้วก็เดินไป นี่ ดูน้ำธรรมชาติ นี่น้ำตกธรรมชาติ ทางขึ้นผ่านทางทางผ่านของไปนา
คู่กับแกงเป็นเมื่อเมื่อไหร่
อ๋อ
ไม่รู้ว่าแม่แต่กาพวกแกขึ้นเวียตั้งเขาเที่ยวมันพุ่งเก่า จวนแต่อุเดียว
โอ้
มี
สุดยอด
นี่ก่อนเนาะสิไปเนิน รถทากหลอกลงเม็ดนี่ลงเซอเจออันไทย มินปุ้งปุ้งไปอ่ะยังเขียน
คาดคาดดอกนุ่งเอาน้ำเธอแฉ
อืม แต่น้ำก็มียาเลี้ยวเขาเฉลยเซอร์ติ่งปลาเฟืองเนาะ อืม อยากกินเกลือ ตัวนี้แต่เป็นบง มาปะไปสวนนี้
งัวป่ะ
เป็นผงเลยมาปะไปนี่ยาลีกันแกงมอกข้าวหวานปูนการนำมอก
โอ้สูงเนอะแกงเนอะ
อืม แกงนั้นคนยุ่ยเขาว่า น้ำตกจอบยุ่ยยุ่ย น้ำเมื่อน้ำ
ตอนนี้อยู่ที่นาบนภูเขานะครับ
เออเออเออ
บรรยากาศ
ก็เดี๋ยวก็ของห้องหมด ตัวนี้พอที่ซื้อมา
ฮะ
ตัวนี้พอที่ซื้อมา
เออ
ตัวนั้นในงอยนิด
ตัวไหน
อืม
เออตัวผู้ป่ะตัวเมีย
ตัวแม่ ลูกมันเฉยๆอยู่มาว่า มาแต่บางทีมัน
วัวที่พ่อตาเลี้ยงก็จะมียี่สิบกว่าตัว
อืม
ซึ่งเขาก็จะปล่อยตามธรรมชาติให้มันหากินบนภูเขาเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับ
เมียเนี่ยลูกตัวนี้ นี่ นี่
แปลงนาที่บนเขาเนี่ย ซึ่งนานๆทีก็จะขึ้นมาดู
เออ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 
ตอนนี้ก็กำลังให้เกลือ เกลือวัว สวัสดี ครับ ตอนนี้ก็อยู่บนที่ นา บนภูเขานะครับของตาโนโน่เขา เนี่ยทำนาบนภูเขา บรรยากาศ ดีมากเลย ฝั่งโน้นก็จะเป็น เถียงนา เป็นขนำเขาเรียกขนำ ที่บนนาไอ้บนภูเขา ที่นาโอ้สุดยอดเลย
เขาจึงบอกว่า
ตอนนี้ก็มาดูที่สระอยู่บนภูเขา สระ เขาปล่อยปลาปลานิล
เจอเจอปลากินหญ้าปลาเยอะก็มีกินเม็ด เลาะกินเม็ด
ไม่น่าเชื่อนะฮะเห็นไหม มีบ่อปลาอยู่บนภูเขา ตอนนี้ก็เอารำมาให้ปลา ปลาบนภูเขา มีสระลูกเบ้อเริ่มเลย อยู่กลางภูเขา ตอนนี้ก็อยู่ที่ บนเขานะครับทุ่งนา ทำนาบนภูเขาของ อ่าชาวลาว ซึ่งที่แปลงนี้ก็เป็นของพ่อตาของตาโนโน่ครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ขึ้นมาชม ที่นาบนภูเขา สวยงามครับ เก่งคนทำ สุดยอดเลย นา ก็มีวัวอยู่เกือบ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าตัว เลี้ยงไว้ ก็ซื้อไว้สี่ตัว มาซื้อวัวไว้ให้พ่อตาเลี้ยง วัวก็ปล่อยทำตามธรรมชาติอย่างเงี้ย มันก็จะหากินตาม ภูเขาเงี้ย กินจนถึงฝั่งนู้นเนี่ย ฝั่งนู้นนู่น ฝั่งนู้นก็มีสี่ห้าตัว อยู่บนเนินเขานี่มายี่สิบกว่าตัว เนี่ย เนี่ย ธรรมชาติ บรรยากาศแต่ว่าขึ้นมาสูงเหนื่อยข้ามเขาเป็นลูก ขึ้นเดินขึ้นมาเอามอไซค์มาได้ครึ่งทางแล้วก็เดินอีกครึ่งทาง เนี่ยข้ามเขาเป็นลูก สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่บนเขาบนภูเขา มาดูนาบนเขาครับ ครั้งแรกที่ได้ขึ้นมา ที่ ซำใต้ ไร่เป็นเป็นนาของ พ่อสาวนุชเขา ทำนาบน บนอ่าภูเขานะฮะ สวยบรรยากาศใช้ได้ครับ หน้าหนาวนี่หมอกเต็ม ตอนนี้ตอนนี้ก็เกือบสิบโมงละ บรรยากาศเป็นไงครับ ขึ้นมาเหนื่อยคือขึ้นทางขึ้นลำบาก ขี่มอเตอร์ไซค์มาครึ่งทางแล้วก็จอด จอดทิ้งไว้ข้างล่าง แล้วก็เดินขึ้นมาอีกประมาณสี่ห้าหกร้อยเมตร แต่ว่าขึ้นเขามาตลอด เหนื่อยแต่ไม่แต่ไม่ชันมากแต่ ขึ้นมาเรื่อยๆ ภูเขาทั้งลูกเนี่ย ของพ่อสาวนุชเขา เอามาทำไว้ ข้าวกำลังจะอีก อาทิตย์หน้าก็เกี่ยวได้แล้ว ข้าวตัวเนี้ย ข้าวก็เริ่มจะ อาทิตย์หน้าก็จะเกี่ยวข้าวได้ สวยครับสวย มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ บรรยากาศดี
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชม ทุ่งนาที่เหลืองอลามบนยอดดอยสูง แค่ทางขึ้นเราก็เหนื่อยแล้ว แต่พอมานึกถึงตอนที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วขนข้าวลงไปข้างล่าง คงจะแบบ เหนื่อยน่าดู เดี๋ยวมาดูกันว่าคราวหน้ามาดูกันว่าเขาจะขนลงไปยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ